สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูแพรวห้องเรียนภาษาไทย คุณครูฟาริดาจีนจันทร์ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องกลอนสุภาพซาบซึ้งใจค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกลอนสุภาพกันนะคะนักเรียน เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อน ตัวชี้วัดก็คือแต่งบทร้อยกรอง แสดงว่านักเรียนทุกคนเมื่อเรียนเรื่องนี้กันแล้ว จะต้องแต่งบทร้อยกรองกันได้นะคะ สำหรับช่องทางการศึกษากลอนสุภาพซาบซึ้งใจ ก็จะมีช่องทางที่1คือหนังสือหลักภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6 ช่องทางที่2คือช่องทางจากทางอีบุ๊กสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวนะคะ หรือนักเรียนจะเรียนรู้ผ่านช่องครูแพรวห้องเรียนภาษาไทยก็ได้ค่ะ กลอนสุภาพหมายถึงกลอนที่ใช้ถ้อยคำและทำนองเรียบๆ ซึ่งได้รับความนิยมในการแต่งมากเลยนะคะนักเรียน มีคนกล่าวว่าถ้าหากเราแต่งกลอนสุภาพได้นั้น คำประพันธ์ประเภทอื่นๆ เราก็จะสามารถแต่งได้ค่ะ เพราะกลอนสุภาพเป็นพื้นฐานของการแต่งคำประพันธ์ เกือบทุกประเภทค่ะ กลอนสุภาพแบ่งออกได้หลายชนิด มีชื่อใช้เรียกต่างกันนะคะ ได้แก่ 1 กลอน4 2 กลอน6 3 กลอน7 4 กลอน8 และ 5 กลอน9 ค่ะ แต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ กลอน8 ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6 จะได้เรียนกันวันนี้นะคะ ดังนั้นตั้งใจนะ กลอนสุภาพประกอบด้วยคณะ คณะก็คือจำนวนคำ จำนวนวรรค 2 สัมผัส กลอนจะไพเราะจะต้องมีสัมผัสนะคะนักเรียน และ 3 คือเสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ วันนี้คุณครูนำตัวอย่างมาให้ 4 ประเภทนะคะ ก็คือกลอน4 กลอน6 กลอน7 และกลอน8 ค่ะ ตัวอย่างกลอน4นะคะ นักเรียนสังเกตดูก่อนนะ ในแต่ละวรรคจะมี 4 คำเท่านั้น อันกลอนสี่นั้นเขียนกันสี่คำ ก็งามคมขำ เลิศล้ำคำคม กระชับหนักหนาช่างน่านิยม วางคำเหมาะสม น่าชมเพลินคำ แต่ละวรรคมีแค่4คำนะนักเรียน เราถึงเรียกว่ากลอนสี่ ต่อไปตัวอย่างกลอน6วันหนึ่งสากลคนธรรพ์ พร้อมกันสังคีตดีดสี เป็นที่เหิมเหมเปรมปรี ต่างมีสุขล้ำสำราญ บางองค์ทรงรำทำเพลง บางคนบรรเลงสับสาน บันเทิงเริงรื่นชื่นบาน ในวานอิ่มเอมเปรมใจ แต่ละวรรคกลอน6ดูนะคะ จะมี6คำเท่านั้นค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างกลอน7กลอน7 7คำดูงามวรรค ยึดหลักแต่งตามงามสง่า บัญญัติยนแยบงามแบบตรา ควรค่าคงอัดชัดทวี แต่ละวรรคมีแค่7คำนะคะนักเรียน ต่อไปเป็นกลอน8ที่นักเรียนจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ประเพณีตีงูให้หลังหัก มันก็มักทำร้ายเมื่อภายหลัง จระเข้ใหญ่ไปถึงน้ำมีกำลัง เหมือนเสือขังเข้าถึงดงก็คงร้าย เห็นไหมคะว่ากลอน8แต่ละวรรคจะมี8ถึง9คำนะคะนักเรียน เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะคะ กลอนสุภาพซาบซึ้งใจ กลอน8สำหรับพี่ๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6ของเรา กลอนสุภาพพึงจำมีกำหนด กลอน1บท4วรรคกรองอักษร วรรคละ8พยางค์นับศัพท์สุนทร อาจยิ่งหย่อน7หรือ9เข้าหลักการ 5แห่งคำคล้องจองต้องสัมผัส สดับจัดรับรองส่งประสงค์สมาน เสียงสูงต่ำต้องเรียงเยี่ยงโบราณ เป็นกลอนการครบครันฉันนี้เอ่ย อย่างที่เราทราบกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า ส่วนประกอบของกลอนสุภาพก็ได้แก่คณะที่ได้แก่จำนวนคำจำนวนวรรค สัมผัสก็คือถ้ากลอนจะไพเราะก็ต้องมีสัมผัสนะคะนักเรียน และ3ก็คือเสียงได้แก่เสียงวรรณยุกต์ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาคะ เอาละค่ะ กลอนสุภาพหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลอน8มีข้อกำหนดในการแต่งดังนี้ค่ะ ก็คือคณะ คณะก็คือจำนวนคำที่กำหนดไว้สำหรับคำประพันธ์นั้นๆ จำนวนคำในการแต่งกลอนสุภาพ บทหนึ่งจะมีอยู่4วรรค แต่ละวรรคจะมีอยู่8คำ อาจมี 7-9 คำก็ได้นะคะสำหรับกลอน8นะ ฝั่งขวามือของนักเรียนจะเป็นแผนผังของกลอนสุภาพนะคะ โดย 1 บทจะมี2บาท 2บาทได้แก่ 4 วรรค วรรคที่1เราจะเรียกว่าวรรคสดับ วรรคที่2คือวรรครับ วรรคสดับและวรรครับรวมกันเป็น1บาทนะคะ วรรคที่3คือวรรครอง และวรรคที่4คือวรรคส่ง วรรครองกับวรรคส่งรวมกันเป็นบาทที่2นะคะนักเรียนสำหรับสัมผัสนั้นก็คือจะมีสัมผัสบังคับหรือที่เราเรียกกันว่าสัมผัสนอกนะ โดยคำสุดท้ายของวรรคที่1จะสัมผัสกับคำที่3หรือคำที่5ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3คำสุดท้ายของวรรคที่3จะสัมผัสกับคำที่3หรือคำที่5ของวรรคที่4และคำสุดท้ายของวรรคที่4จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทต่อไป ที่เราจะเรียกกันว่าสัมผัสระหว่างบทนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างของบทกลอน ประเพณีตีงูให้หลังหัก คำสุดท้ายของวรรคที่1คือคำว่าหักนะคะนักเรียนจะไปสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2มันก็มักทำร้ายเมื่อภายหลัง คำว่าหักสัมผัสกับคำว่ามัก คำว่าหลังคำสุดท้ายในวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3จระเข้ใหญ่ไปถึงน้ำมีกำลังก็คือคำว่าหลังกับคำว่าลังนะคะ เหมือนเสือขังเข้าถึงดงก็คงร้าย ทีนี้ล่ะคำว่าร้ายจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทที่2แต่ในตัวอย่างนี้มีแค่1บทนะคะเพื่อให้ชัดเจนนะคะนักเรียนเรามาดูสัมผัสบังคับสัมผัสนอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นคำประพันธ์ของท่านสุนทรภู่ในเรื่องพระอภัยมณี แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน คำสุดท้ายของวรรคที่1ได้แก่คำว่า มนุษย์ สัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2คือคำว่าสุด คำสุดท้ายของวรรคที่2คือคำว่าหนด สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3คือคำว่าลดนะคะ ทีนี้สำหรับหน้านี้จะเป็นสัมผัสระหว่างบท นักเรียนดูฝั่งขวามือนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่ 4 จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ในบทที่ 2 นะ ฝั่งขวามือที่จะมีเขียนว่าสัมผัสระหว่างบทนะคะนักเรียน ต่อไปเรื่องสุดท้ายแล้วก็คือในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์ เสียงในภาษาไทยนะคะจะมีอยู่ 5 เสียงก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ ดังคำประพันธ์ มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อ ให้เป็นมื้อเป็นคราวทั้งคาวหวาน เมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชราการ จงเลี้ยงท่านอย่าให้อดระทดใจ มาจากสุภาษิตสอนหญิงของท่านสุนทรภู่นะคะ นักเรียนสังเกตดูคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 คือคำว่าบาทนะ ใช้ได้ทุกเสียงเลย แต่จะไม่นิยมเสียงสามัญ ต่อไป คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ก็คือคำว่าสงนะคะ จะไม่ นิยมเสียงสามัญและเสียงตรีนะ ต่อไปคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 และวรรคที่ 4 นะคะ จะใช้เสียงสามัญหรือเสียงตรี คำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ก็คือคำว่าจง ก็คือเป็นเสียงสามัญนะคะ อย่าใจลงให้มาก จะยากนาน ก็เป็นเสียงสามัญเหมือนกันนะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน กลอนสุภาพยากไหมเอ่ย ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะ ก่อนจากกันไป ครูอยากจะบอกกับนักเรียนว่า กลอนสุภาพ ถือเป็นวัฒนธรรมทางภาษาอย่างหนึ่งของไทยเลย การแต่งบทร้อยกรอง นักเรียนจะต้องคำนึงถึงลักษณะ และข้อกำหนดของบทร้อยกรองนั้นๆด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักเลือกสรรถ้อยคำที่มีความหมาย และเสียงคล้องจองให้เหมาะสม เมื่อนำมาใช้นะ มันจะทำให้บทร้อยกรองหรือคำประพันธ์ของนักเรียน มีความไพเราะและสละสลวย และเพื่อให้ผู้ที่มาอ่านงานเขียนของนักเรียน รู้สึกซาบซึ้งในคำประพันธ์เหล่านั้นด้วยนะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ ช่องครูแพรวห้องเรียนภาษาไทยกันด้วยนะคะ เพื่อมาติดตามความรู้ดีๆในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ